สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับพบกันครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับวันนี้เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับชื่อว่าจังหวะทำนองและประโยคเพลง และเรื่องที่เรากำลังจะเรียนกันนี้ก็คือ ทำนองเพลงนั่นเองนะครับจะเป็นอย่างไรไปกันเลยครับ ให้นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้นะครับ พร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม
ทำนองเพลง
ใช่แล้วครับทำนองเพลงนักเรียนรู้จักทำนองเพลงหรือไม่
รู้จัก
อ๋อบางคนก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักนะครับ ทำนองเพลงเนี่ยหมายถึงระดับเสียง สูงๆต่ำๆสั้นๆยาวๆที่สลับซับซ้อนสอดคล้องกันไปอย่างมีระบบระเบียบตามหลักการของ การประพันธ์เพลงนะครับ ทำนองเพลงเนี่ยมีความสำคัญต่อเพลงก็คือทำให้บทเพลงเนี่ยมีความไพเราะน่าฟังมากขึ้นนะครับ มาดูแผนภาพที่ครูจะขึ้นให้นะครับมาครับ มาดู ตัวหนังสือตัวใหญ่ตรงกลางนั่นก็คือทำนองเพลงนะครับมาดูทางซ้ายมือการเคลื่อนที่ขึ้นลง นะครับของทำนอง ด้านบน แบบเรียงเสียงนะครับ ด้านบนสุด โน้ต เรียงเสียงขาขึ้น ต่อไป โน้ตเรียงเสียงขาลง นะครับมาดูทางด้านซ้ายมือ นะครับ แบบข้ามเสียงนะครับ แล้วก็ด้านบนโน้ตข้ามเสียงขาลง นะครับโน้ตข้ามเสียงขาขึ้นนะครับลงมาด้านล่างครับแบบซ้ำเสียงก็คือ โน้ตซ้ำเสียงขาขึ้นนะครับแล้วก็โน้ตซ้ำเสียงขาลง นะครับ ด้านขวานะครับรูปแบบจังหวะของ ทำนองจังหวะนะครับด้านบนก็คือส่วนมากจะสร้างเป็นวลีก่อนแล้วนำมาเชื่อมต่อกัน เป็นทำนองเพลงที่สมบูรณ์นะครับด้านล่างครับ ความสั้นยาวของระดับเสียงที่นำมาเป็น ทำนองเพลงนะครับต่อไปให้นักเรียน จดนะครับ แบบฝึกปฏิบัติ ออกเสียงตัวโน้ตและทำนองนะครับจดลงใส่สมุดหรือกระดาษ เอ สี่ นะครับ ถ้าไม่ทันก็กดพัดกดพอดกดหยุดชั่วคราวเครื่องหมายฟันหนูไว้ก่อนนะครับ เริ่มจดได้ครับ เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะครับมาดู บนสุดนะครับ การปฏิบัติ โน้ตซ้ำเสียงขาขึ้นนะครับ โน้ตซ้ำเสียงขาขึ้นดูนะครับสังเกต โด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 เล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 มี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 ฟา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 ซอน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  ได้ไหมครับนักเรียน นะถ้าได้นักเรียนก็ขีดถูกนะครับ ตรงที่ ปฏิบัติได้ขีดถูกครับ นะถ้าปฏิบัติไม่ได้ นักเรียนก็ ปฏิบัติจนกระทั่งได้นะครับถ้าไม่ได้จริงๆแล้วค่อยขีด ปฏิบัติไม่ได้นะครับ มาดูแบบฝึก ถัดลงมานะครับ ดูโน้ตนะครับมีซอนมีฟามีมีมีเลแล้วก็มีโดนะครับแบบซ้ำซ้ำเสียงนะครับก็คือ โน้ตซ้ำเสียงขาลงจากข้างบนลงล่างนั่นเองนะครับ พร้อมยังครับนักเรียนเตรียมนะครับ หนึ่งสองสามซอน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 ฟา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 มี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 เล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 โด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  ได้ไหมครับ ถ้าได้แล้วก็ ขีดถูกนะครับ แล้วก็เปิดเทอมเรามา ทบทวนเนื้อเรื่องกันใหม่นะครับเพื่อให้เข้าใจได้ยิ่งขึ้นครับข้อต่อไปนะครับ โน้ตเรียงเสียงขาขึ้นนะครับมีโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอนนะนะนะครับ นับหนึ่งถึงสามเราไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอน ได้ไหมครับถ้าได้ก็ขีดถูกนะครับว่าปฏิบัติได้ นะครับ ต่อไป โน้ต เรียงเสียงขาลงนะครับโน้ตเรียงเสียงขาลงซอนฟามีเรโดซอนฟามีเรโดนะครับ นับหนึ่งถึงสามแล้วไปนะครับต่างแนว หนึ่งสองสามซอนฟามีเรโดซอนฟามีเรโด ได้ไหมครับ ถ้าได้แล้วก็ขีดถูกเช่นเดิมนะครับตรงช่องปฏิบัติได้นะครับข้อต่อไปโน้ตข้ามเสียงขาขึ้นนะครับ โดมีซอนโดมีซอนนะครับ พร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ตั้งแนวครับ หนึ่งสองสามโดมีซอนโดมีซอน แบบนี้นะครับถ้าได้ก็ ขีด ปฏิบัติได้ตรงช่องนั้นนะครับต่อไป โน้ตข้ามเสียงขาลง นะครับ โน้ตข้ามเสียงขาลง ซอนมีโดซอนมีโดนะครับเดี๋ยวคุณครูจะตั้งแนวให้นะครับนับหนึ่งถึงสาม แล้วไปเลยนะครับ หนึ่งสองสามซอนมีโดซอนมีโด ได้ไหมครับถ้าได้ก็ขีดถูกครับ เดี๋ยวครูจะเปิดเพลง ใกล้รุ่งให้นักเรียนฟังนะครับแล้วใช้คำถามนักเรียนก็ตอบคำถามนะครับ เชิญรับชมและรับฟังครับเพลงใกล้รุ่ง
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาลีวันอวนกลิ่นรักคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่งนะครับเป็นเพลงของ รัชกาลที่เก้าซึ่งได้พระราชนิพนธ์ไว้หรือได้แต่งไว้นั่นเองนะครับ คำถามแรกนะครับทำนองเพลงใกล้รุ่งส่วนใหญ่ใช้เสียงสูงหรือเสียงต่ำครับ
เสียงสูงครับ
ใช่แล้วครับ มันเป็นเสียงสูงเพราะว่าใช้ นักร้องผู้หญิง นะครับ ร้องนั่นเอง นะครับ เมื่อนักเรียนได้ฟังเพลงทำนอง ใกล้รุ่งแล้ว นะครับนักเรียนก็คงชอบแน่นอนเพราะว่ามีจังหวะแล้วก็ ทำนองที่สนุกสนาน นะครับ ก็ฟังแล้วก็ทำให้เกิดความ รู้สึกสบายใจมีความสุข มันเป็นการบรรยายนะครับถึงบรรยากาศตอนเช้านะครับตอนเช้ามืดใกล้รุ่งนั่นเองนะครับต่อไปเรามาสรุปความรู้กันนะครับบทเพลงแต่ละเพลงจะมีท่วงทำนองเพลงซึ่งเป็นระดับเสียงสูงต่ำสั้นยาวที่สลับซับซ้อนนะครับสอดคล้องกันไปอย่างมีระบบระเบียบทำให้เพลงเหล่านี้มีความไพเราะน่าฟัง ครับผม สุดท้ายมาดูคำถามท้าทายนะครับ นะ คำถามบอกว่านักเรียนชอบทำนองเพลงใดมากที่สุดเพราะอะไร อีกครั้งนะครับ นักเรียนชอบทำนองเพลงใดมากที่สุดเพราะอะไรนะครับนักเรียนสามารถไปตอบได้ที่ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลขเจ็ดนะครับแล้วตอบคำถาม เสร็จหลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุล ชั้นเลขที่แล้วก็ โรงเรียน จากนั้นกดส่งครับนักเรียนครับเพียงเท่านี้กิจกรรมการเรียน วิชาดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครั้งที่เจ็ด ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ
ว้าว
ฝากนักเรียนกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนโชคดีสวัสดีครับ